สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิพามาทงหน้า ไปป่ามาแล้วมาลงทงหน้า มาหน้าตะดุย ไทยล่ะ ไทยล่ะ ตะดุยว่าบ้านป่า ถ้าทีมงานวัยรุ่นมาบ้านป่า โอ้รถมอเตอร์ไซค์ไปเซลๆเลย มีแต่ทีมงานวัยรุ่นตัวนี่ โอ้ยลุยลาย ได้พอ2 โลยัง ดิ เมื่อท่านจับเลยป่านิชาวะ ปะนันมาตั้งโดนข่อยละยานแต่บ่ทัน ปะนันคุยว่าอาวานเดียวกับพ่อเพิ่นว่า
วานเดียวแล้วคนบ่มีคนหูวาน
เอ้า
มีแต่คนหูแก่
ไม่ <laughs> โอ้
พวก
ป่า
มามอง
พูน ทีมงานวานป่า <laughs> เนี่ยคนใส่แว่นตาดำ เหลื่อมตา โอ้ยเหลือซ้ำนี่ตัวผุ่นป่าบ่อนบ่ตะดุย ฟังผุ่นฟัง เป็นออก ที่มาล่อลุ่น ป้าบักยางหลายๆ ว่าไงวัยรุ่น ได้จากโตแล้ว <laughs> มีแต่เปื้อเอา ป้าอยู่น้ำหมอคักๆแน่
พ่อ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 ชีวิตของบัวนั่น ว่ามันอยู่บางคือเงาบัวข้างกลางเมียนที่
เหยียบค่อยๆเหยียบอันนี้ เอา มืองมเหยียบตีนแหไว้ เท้าตีนบ่แม่นหยังดอกยานมันเหยียบถือปลาดุก เจ้าจูดพังสานะตาดุย เจ้าจูดพังสานะ ฮะ โอ้ยป้าป้าโอ้ยป้าป้าโอ้ย โอ้ยโอ้ยปลาใหญ่โอ้ยลงแล้วลงแล้วบ่ทันดอกลูก อุ้ย เออมันหูจักอันนี้เนาะหลอดมาทาง ปองขึ้นไหม เอ้าโจมาอย่างยายบวย มาแล้วแต้มแรก ปลานิล
ไอ้ปลาคอตัวนั้น
เนาะเสียดายค่ะ เออยังหวานป้าผึ่งมาหอดเดี๋ยวนี้เอง คุยมาหอดหน้า <laughs> โทรศัพท์กับบังปอง <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เออเจ้าบ่เฮ็ดบ่พ่อใหญ่ยุ่นบ่เฮ็ดบ่ ฮะ
ที่ได้ตัวนั้นนี่เนาะ มันตัวนั้น
อืมพ่อใหญ่ยุ่นบ่เฮ็ดบ่
ต่อมือกูอีกเออ
นะเออเอาไว้หันก่อน ขอยเอารถมาพี่เบิร์ดขอยเอารถมาพี่เบิร์ดเออ
อุ้ยนั่น
จับหยุมหัวเด้อป้านินป้าตะเพียนป้านินแม่ล่ะเออ ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวสิออกไปเอา จักหน่อยแหละ ไปอีกแหละโอ้ปลาตัวหน่อยบ่ไปดอกบ่ไปดอกตะโดยนะหนุ้ยบ่เอาตัวนี้ก่อนเออ นี่แหละ
จัด
เอาเถอะแม่จับหัวได้ลูก จับทางหัว
โอ้ยมีแต่ปลาคอได้ติมไปแต่ผุน
จับทางหัวจับทางหัวมันเสียนี่
เนาะ
นะจับทางหัว จับทางหัวมัน ทางนั้นมันจะโดนเหงี่ยงมัน ใบสิงไข่เลยสิ ทางหัวลูกทางหัว
ปลาคอนเต็มไปเหลือแต่มันยันตัวใหญ่อยู่ติ
จับ เออจับอย่างนี้นี่มันถึงจะไม่โดนเออ ตะโดดไปนั่งลาดอยู่พุ่นเลย ไปนั่งลาดทางป้าที่เต้นขึ้น ปะนันว่าที่สูบเห็นบ่ได้ที่สุดก็ได้มาพาทีมงานวัยรุ่นมาหวาน มาแก่
ไต่แฮขึ้นนี่มึงนี่
ป้านินมาหลายเนาะวังหันเด้ตอนที่จับปลาขอนน่ะป้านินมา มีแต่ปลานิน <laughs> ตะคุบตะคุบ
แต่ปลาหนิ่มว่าปลาคอบ่ได้หรอปลาคอ นั่นปลาคือนั่น
โอ้ยโอ้ยปลาคอหน่อยปลาคอ บอกว่าตะโดดไปลัดเออ <laughs> ป้ามันหูทางขึ้นทางลง
ทางมันบื้น
ทางมันบืน ค่อยๆลูกโอ้ย <laughs> อีพอ <laughs> หมานหมาน
เก็บไหมเก็บไหมเอาคือเลยปลาดุกหน่อย ปลาดุกหน่อยเอาไปได้เลย
เออปลาดุกหน่อยปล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 ่อย
เอา
อย่าบ่ายเด้ออย่าบ่ายไอ้ โอ้อันเอามาพี่เด้ออย่าโยนได้ มิน เออ ต้อง ดึกระวังมันเสียนี่ เออหักเงียง ตัวเล็กแห้งตีตัวใหญ่มันไปผุ่นป่าสิไปกันซะ เออปลาดุกน้อยนี่แหละ มาหากาบมัน จับดีๆ
เร็วเร็วได้ไป
อีหยังไปแล้วโอ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้ย โอ้โอ้ท่านบ่นอลูกกูท่านโอ้ย อุ้ยไปปลาหยังปลาคอ ระวังน้ำอุ้ยระวังต่อ อุ้ยบ่แม่นอันนี้ละติลูก ไอ้ป้า อันนึงเขาโยนมาทางไหน
มามินนี่มาช่วยกูกู้นี่ทีม
ต้องกู้ล็อกลากใหม่
กูก่อนกูก่อนค่อยลาก ไงมันต้องกู้โอ้ยบิมิน
ไหน โอ้ยผู้เด้ <laughs> จับเลยบ่เป็นหยังดอกปลาคอ โอ้ยนี่จ้ะ มาเบิ่งป่าบัดนี้สิเสยป้ายข้างไปทางผุ่นเบิ่ง เอาไม้ออกก่อนย่าน อู้ปลาคอใหญ่ลงมานี่สงสัยสินอนอยู่นี่แหละหากแต่เป็นหญ้านี่หญ้าตัวนี้บ่หันอันนี้ดูมันย่านมันบาดมือ อู้ เอาไม้ออกก่อน ว้าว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 ปั๊มกันกับปลาคอปั๊มกันกับปลาคอ <laughs> ได้บ่ ได้บ่ ถ้าได้แล้วปล่อยคนหนึ่ง เออ ปลาคอ
มีตัวนึงมีตัวนึง
ฮะฮะฮะข้าเหียนะ
โอ้ยตัวใหญ่เลย
เออตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ไหนล่ะ
เมื่อกี้ตัวใหญ่อะ แต่นี่ตัวน้อย
บ่เขากำลังก่อ เขากำลังก่อแต่ว่ามัน
สวบใส่
สูงใส่
อุ้ยนี่ครับบัวกำลังแจวแสบเลยตะดุย บัวกำลังอันนี้เลยขาวๆ เป็นไหลบัว แล้วก็เป็นบัวหน่อยปนป้าแจวไหลบัวหน่อย
เดี๋ยวให้เข้ามาก่อน
เดี๋ยวเขาสิโยนไปดอกนี่ค่ะ
เอาเนี่ยตา ปล่อยปล่อย
ออกมาไหนวะ
ปล่อยตัวมันเอา
พันกันแล้ว
โอ้ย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 โอ้ โอ้ยจับถือควายแห้งมันจะหลุด โอ้โอ้ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงมันอยู่ตรงนี้เอาง่ายๆอุ้ย เมื่อสิลัดไว้โอ้ยมึงบางหนึ่งข้าไปเบิ่งป้าน้ำเขา เตอเกิกพอโตขี้ต้ม นี่มันจะจับถือไปหางปลาคอใหญ่อยู่ตรงนี้อยู่ในอุ้มหญ้า
กันหาสมดุลอยู่ ยุทธศาสตร์
Yes sir
อยู่บ่
พลิกครับ พลิกหนึ่งเล็กกับหลัง ดึงตึง
โอ้ยแม่อย่าเพิ่งมา มันไปแล้ว ไปแล้ว
ตาตาเนี่ยท่านนี้ เสียจนจ้ะ
หลับไปหมดกระดาษตาตามาแล้วมาอะไรมองนี้ตา
กูจะได้
อุ้ย
เอาบองกูว่าไง
มันจะดึงมันจะให้ใกล้เขามากข้างใน
ว้าวยังอยู่ยังอยู่
โอ้ย ไปต่อ ลงมาในน้ำเลย
อยู่อยู่ อยู่
เอาเร็วเร็วยก
ปลามันใหญ่แห้ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไปแต่คนลาไปแต่คน
ไอ้เหี้ย โอ้เหยียบถังนะ
เดี๋ยวจะแล้วบัตรสิไปเอาไปได้บัตรสิไปเอาไปได้
มึงไม่เอาถังขึ้นนะ
ปลาใหญ่แห้ง
มันเป็นถัง
ปลาใหญ่แห้ง
มึงไม่เอาขึ้น
มันเป็นท่อน้ำท่อน้ำ
มันเป็นมินดึงไฟเลย
ยกขึ้นที่ได้ยกขึ้นที่ได้
มิน
เดี๋ยว
บ่ต้องมันดึงออกไงมันขาดดิน
ดึงออกได้นี่
บ่แม่นมันเป็นท่อน้ำ
มันเป็นท่อน้ำไก่มันเป็นคูอันนั้น
มันเป็นคู
มันเป็นคู
เป็นครูนะ
นี่ พอหนามาอย่างเนี่ย
ครูวิทิม
โอ้อันนั้นมันคูอันนี้วะ
โอ้ กูเหยียบเลยนี่
เอาง่วมง่วมง่วม
โทษโทษ
เต็มตีนกูเลยนี่
ดึงลาดิ
เอาดึง
เฮ้ยดึงขึ้นสูงๆเลย
มาลาดป้าเด้อ
อย่าแต่ควรจะแถลงมามัน
บ่
ออกตาออกตาออก
ได้ควร ค่อยๆเผาไว้บ่งุ่มไว้ก่อนมาลาดเอา
เอาลงเอาลง เยียบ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 
มาเอาเถอะตามิน
ใส่
โอ้ย
นี่ ตาตาตาป้าคนไหนตาตาลาดทางนี้ นี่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 
ไปแต่ผมก่อนไปแต่ผมก่อน
ป้าจับถึกแล้ว
ไปผมก่อนมารับผม
ตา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 หัวมัน นี่นี่นี่นั่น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 ว้าย
โอ้ตัวอย่างใหญ่
ไปอีกไปอีกไหน
เอาใหม่ออกก่อนปะ
อุ้ย ป้าไหน อุ้ยโตบักยังไง มันนอนผ่าอยู่ <laughs> ไปแล้ว
ตาเอาใหม่ออกก่อนนี่
ไหน
นี่ไม้ไผ่นี่
โอ้ย
เอาออกไปจากหุ่นเลย หลายไปจากหุ่นเลย
เอาที่หน่อยก็นำมาที่หน่อยก็
มีไหมคุณไก่
คันเอากระวิงขังนะเมื่อกี้ได้เลย
ได้แล้วได้แล้วตัวนึง
ไม่มีกระวิง
มีซ่าขาวเด้อ อุ้ยหาหูมึงตัวยังไงอ่ะ แม่ไม่ใส่ว่ะไหน
นี่หลายเนาะ ให้ล่ะ
ได้ไหมนิชา
ลื่นๆไม่เลย
ไหน
แมนแมนเลย
ไหน
โอ้ย
อย่าไปดีอย่าไปดีบีบมันเรา
พี่ทั้งพี่
อุ้ยอย่าเปิดไปยังสินิชาพี่โดนเอามา
เบิ้งป่าสิจับ เอา
คุณไก่ หมดยังวะ
เอาคุณเอาหมดยัง
ทางกระต่ายมีปลานิลตัวนึง
ปลาดุก
เสียน เสียนเสียน
กูจับไม่โดน
ปลากู
ปลาคอเต็ดตั้มดากเป็นเพื่อนๆอยู่
จับ ไม่กูจับอย่างนี้กดผมเลยแรงเลยหยิกมันเลยอ่ะ
ว่าหยังอ่ะ
ตัวนี้เป็น เฮ้ย ตัวนี้ ลื่นๆไหม
อุ้ยมันก็มีมัน
มิน
ตาได้
ลื่นๆกูวะ
ไปทางกระต่าย
เดี๋ยวไปละ
ของกูก็มีตะกี้มัน
เฮ้ย เดี๋ยวบ่ทีม
หยัง
กดหัวมันอะไร
สาม
ไป
ไม่มีล็อกทีม
บ่ทันได้ป้า ดุกป้ายังพอนะ
โอ้
ป้าพอ
เอาแต่ปลาคอกับปลานิ่นกับพ่อ
ป้านิ่นป้านิ่นว่าป้านิ่นเนี่ยมันขึ้นมาหลาย
มองเท่าค้าไก่อะป้า
แต่ว่าไงซ้ำนี่แหละป้านิ่น
โอ้ยน้ำเหลืองอย่าดูดอย่ามุด <laughs> น้ำเหลือง ไอ้ใจนี่ตา
ยิงทำไมวะ เมื่อกี้มันดินดินอยู่อ่ะ ดินดินมันดิน
ป้าบอก
ยังไงคุณไก่
ข้ามาสูบพอด้วย เอ้ยจัง น้ำกำลังสิเบิดเองสูบเขาเดียว
อู้ป้าสิเต้นกลับคืนอีกแล้ว
บ่ที่ผมกันนี่แหม่
ปลานิลปลาขอ
โอ้ยบ่เปลี่ยนบ่ด้วยบ่เปลี่ยน
ปลาดุก
หลากเอาอย่างนี้ ใช่มันโตทั้งกลางแหม่
มันดู
ยังไม่ทีม ยังอยู่เห็นก่อน
แม่งบ่ได้แม่นตีนแหน่
ไม่มองใต้อ่ะเหยียบลงในลึก
ฮะบ่ได้แม่นตีนแหน่ว่ากันงมเลย
เห็นไหมมีใช่ไหม อะไร
โอ้ยเห็นบ่ได้เด้อ
หยังหยังหยัง
บ่แม่นตีนแห
หยังหยังป้าหยัง
อันนี้ครับ
แต่ปลานินบ่ไปดอกก็ยังว่า เขาต้องเมียนตีนแหกันพวกปลาคอนี่มันดุดเลยเด้
โอ้ยมันบ่ได้ป้านันดอกพอโดยนี่เขาพากันเหยียบอยู่เหมือนแล้วนี่
บอกว่าเอาตีนแหก่อนจะค่อยมางม
หักคอหรือเปล่า
มันไปอ่ะมันนี่นะ
นะ ปลานินมันอยู่ แต่ปลาคอนี่
เอาหนึ่งสอไปในปากเลย
บ่ได้พอ
โอ้บ่ต้องสอดปากหยุมหัว ป้านิ่นน่ะหยุมหัว
อยู่มัวบ่อยู่
หยุมหัวก็จับอันนี้นำว่า
นะ
จับสองมือคันหยุมหัว
คอมันไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
กูอยากเอาแพ้ขึ้นไว้แล้วคอรุด
ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเอาปลาน่ะมีก่อนไหนมินมาบ่
ป้าขอหึงป้าหยัง
จะไป
อยู่มองปาก
ป้าขอหึงป้าหยังดินตา
อยู่ไหนครับ
แล้วน้ำตาว่าเมื่อกี้นั่น
ไป
สอดเข้าไปได้ อันนี้มันดิน จำมัน
แว่นเขาแถมน้ำขนมไข่ขี้เกียม สามอันได้พอดีได้ใส่สามคนแว่นตาดำ เขาแถมน้ำขนมไข่ขี้เกียม
มันก็โน่ ไม่ต้องเอาเลย ไปให้มัน
ไอ้นี่ค่อยๆเอาออกค่อยๆเอาออก
แน่นคน
มันเจียนี่
ไหน
โอ้ยจะแม่นจูปากป้าโอ้ยหนอเอาให้น้องพุ่นให้น้องให้น้อง
โอ้ยกับพยายามผูกได้อยู่นี่
<laughs>
เข้ามานี้เข้ามานี้
ฮะ ป้าคอเต้นอันนี้
ตั้งหัวกู
โอ้ยป้าคอเต้นตั้มหัววังหนึ่ง จังสี่ว่ารูดช็อตเด็ดเลย
มันดูขึ้นเลยอ่ะ
มันดูดชวกขึ้นเลยตีเนาะ
บุกกี่มังหัวบ่ มอง
ได้นะ
จังสี่แลป้าคอพี่บ่ได้แท้ไฟมาพี่เลยเห็นบ่มันน่ะนี่
นี่เลยบอกไปทางซ้ายโอ้นี่นี่มัน
หยังป้าคอนะ
เอาเกะลื่นนะปล่อยเอา
คุณจับยัง
จับแล้วครับแล้วคุณก็เห็นมา
ป้าหยังป้าหยัง
วันนี้แม่
ตี
มันนี่ก็มี
นึกว่าแต่ป้าคอ
ดึงปากนี่มองนี่ เช้า
ปลานิ่นหลายอีหลี แต่ว่าบางช่วงเอาปลาขอนนะ ปลานิ่นตัวใหญ่กว่านี้ได้ตาโดย
กูไปเอามาเฮ้ยเลย
ปลานิ่นหลาย
ยอด
ปลานิ่นแบบว่า
แย่เลยนะ
พูนอยู่สาทางพูนเขาเลี้ยงจังซี่มันออกแม่แพร่พันธุ์น้ำมันไหลลวดมากมาลงบ่องนี้
อ้าวนี่ได้
บ่องสาหน้าตาโดย
นี่มองตากันเลย
เฮ้ย
โอ้กินแปะฟัง <laughs>
เออนั่งนั่นแหละแต่ว่ามัน
คือจะพยายามจับหางมันพยายามเอามือกุมหัวมัน เอามือสอดเข้าปากเลย มันก็เอาไปกดไปมองฟังอ่ะกดมองฟังอะไร
มันไปผ่านมันจะมาหวานตอนไหน มันไปมาเลยมาหวาน
ไปร้านสายเจ้านะ บ่มาแล้ว
มาบ่าย 3
นั่งกอดเขา <laughs> ซึมเศร้าเอาจังไดดี ทีมงานวัยรุ่นนี่เขาจับแต่ปลานิ่นเขาบ่จับปลาคอ จับยากจับปันบ่
จะป่า
สูตรแม่เจยนี่แหละสูตรตาโดย
โอ้มินพอดีแล้วมินคุ้มซักพอดี
สูตรแกง่วม
ในเรื่องเอาลงนะ ตามมาลงตาม
อุ้ย
นี่ปล่อยเนี่ยปล่อยมือหนึ่งอ่ะปล่อยมือหนึ่ง
เตรียมเซฟเลยแล้ว
อ๋อดึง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 
ง่วม
ดึงดึงปิดปิด
ง่วมง่วมมาใส่หญ้า
แหมาใส่หยาที่ละตาบัดนี้
พี่เอามาใส่
พอมันได้ซ้ำนั้นมันได้ซ้ำ
นี่
นี่แหละ
ดึง
เออเออ
เออ
แต่มันบ่ควบยามแฮะมันจะเตะลงจากหยาได้บัดป้า
นี่แหละนี่มันสิอันนี้นั่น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 
จับดีๆ
นี่น้ำดากมิ่นน่ะ
เอาตาจับที่ละ
นะ ปลาหยัง
ไหน
นี่
ไปแล้ว
นี่บอกตานี่บอกมือตานี่แหละ <laughs> ค่อยๆลูบ
ยืนตีก่อนสูงเมียนตีก่อน
แต่เราลืมเก็บอันนี้
บ่มีหยังบ่มี มันลอยสิ
นั่งนั่งยองยออันนี้มันยางมันเสียอันนี้ คอยกด เออ
ติดลายนี่
เดี๋ยวก็เอางมมา
ไอ้กินรีเบอร์
ไอ้นี่
ไอ้นิน
นินนินนินดินดินแต่ไอ้ขอ
ดิน
มันอยู่นี่แหละมันบ่ทันมาอยู่มันอยู่นี่แหละ มันนอนอยู่นี่แหละ
มาคุณมางมงมแถวนี้ดิ
นั่น
งมที่หลัง
มันสิแลนมานี่มันสิแลนมาปลาเรานี่แหละเพราะว่ามันสิดุดหญ้า
อู้ปลานิตัวหน่อย
อ๋อ
เออโยนโยนโยนมา เออใส่ถุง รอลุ่นปลาคอใหญ่บองนี้ เราเบิ่งเด้อมันสิเต้นต่ำผู้ใดนี่ เพราะว่าปลาใหญ่แห้งอยู่บองนี้
ไม่แน่
อยู่นะหูหูหญ้าหูหญ้า
คำหา ตาคำหา น่าเจอไหม
อยู่น้ำหูหญ้า อยู่น้ำแหมันบ่ไปใส่ดอก คอยงมมันน่ะนี่มันนอนได้ป่า
กันยังยังมันแหพอนี่ได้
ฮะ เห็นยัง โอ้
เกือบตายเลย
<laughs> ไม่หยังลูก โอ้ย
สวยตาสวย
นินนินนิน
ดึงมาเลยบอกมาเลยบอกมา
ปลาคอแลนลบปีลบไป
เฮ้ยปลาตะเพียน
ปลานิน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 
ตาหาให้ผมหน่อย หาจอหน่อย
นี่อยู่ข้างหลังคุณ
ดึงมาให้ผมหน่อย ยก
ปลาคอ ปัดขึ้นบ่ขึ้นดอกบ่ขึ้นดอกมันลงเลยนี่ ทีมงานกำลังเสริมมาซอยล่ะ นั่นจวดวู้ นั่นว่าแล้ว โว้ย ระวังระวังอัน นั่น พี่ว่าอยู่ขนาดพี่เอาไม่อันนี้เด้ไม่เคียง เออป้าเมาเราระวังระวังมันสิเต้นมาแต่ทางพี่แหละถ้า เออเออเออ โอ้ย แหขาดเบิด บ่แม่นลูกบอลใด เอ็กบ่อยู่กล้องหน้าโอ้ย โอ้ย
ไอ้เด้มัน
อ้าวคนเต็มสระบัดทีนี้ ป้าเต้นลบปิดลบไปอยู่ฝั่งผุ่นมาฝั่งผีมันมีผักกอมัน รอติดตาม EP 2นะคะ ว่าจะได้ปลาคอใหญ่หรือเปล่า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ